ก็สวัสดีครับนานา นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาตกปลากันที่อ่า คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ แต่วันนี้เราย้ายมาที่อ่า ใกล้หน้าหัวสูบนะครับ เสียงรถ วันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ นี่ครับเราอยู่หน้าหัวสูบนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแคมป์คนงานนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ลงเบ็ดไปแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปตามดูกันครับ ดูอากาศครับ ท้องฟ้าปิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับวันนี้เราจะ แห้วหรือเปล่า นี่ก็ลงเบ็ดไปตอนประมาณ แปดโมงครับ ไปตามดูกันครับ โอ้มาแล้วครับตัวแรก ตัวแรกก็ไซส์สวยเลยครับนี่ คันเล็กนะครับคันเล็กทำงานอีกแล้วอาทิตย์ที่แล้วก็คันเล็กนะฮะ มาแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วเสียงรถดังมาก ปลาทูครับปลาทูพอแดดออกเริ่มมาเลยครับนี่ได้สองตัวเลยทีเดียว ไซส์สวยครับไซส์สวย แต่เสียงรถโคตรดังเลย กินอีกคันนึงนะ รอ กินสามคันติดเลยครับนี่สิบเอ็ดโมงนะครับ พอแดดออกนะครับนี่ โอ้ ตัวครับนี่ ว้าว นี่ครับมาอีกตัวครับเมื่อกี้ลืมเปิดกล้อง โอ้โห ไซส์สวยๆนะครับ กินช่วงแดดออกนะครับ มันหมูเหลือ จากอาทิตย์ที่แล้ว ตะเพียนตัวแรกของวันมาแล้วครับตะเพียน รอตั้งนานกว่าจะมาโอ้โห นี่ครับนี่ดู ไซส์สวย หลังจากที่หายไปนานครับ มาแล้ว เงียบไปนานมาก ตกบ่ายมากว่าจะได้แต่ละตัวนี่โห กินยากจริงๆ มีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง กินอีกแล้ว พอกินก็กินติดกันเลยนะสองตัว อันนี้เพิ่งลงไปเมื่อกี้เนี่ย กินอีกแล้ว อันนี้เพิ่งลงไปเมื่อกี้นะฮะดูดิ โอ้ย แดงมาเชียวท้องแดงโอ๊ย นี่ฮะ เพิ่งลงไปเมื่อกี้นี่เอง เล็กมาอีกแล้วเล็ก สำหรับเหยื่อที่เราใช้วันนี้นะครับ ตัวปั้นนะครับจะใช้เป็น ลำระเบิดนะครับ กับสูตรสองคนชอบเยอะแล้วก็ใส่ ไข่เขียวลงไปหน่อยนะครับ ส่วนในตัวเกี่ยวนะครับนี่ฮะ เห็นไหมฮะ มันหมูหมักรสดีนะครับของเหลือจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็กินดีนะครับอาทิตย์หมักไว้อาทิตย์หนึ่ง ดีกว่าเพิ่งทำใหม่ๆครับ แต่ว่าต้องหั่นชิ้นเล็กๆหน่อย อันนี้ชิ้นใหญ่ไปต้องหั่นครึ่ง อ้าวตะเพียนนะครับ นึกว่าจะไม่ได้ ได้ตะเพียน ไซส์นี้กำลังทอด กินสองคันเลยครับคันเล็กก็กินแล้ว เอาคันใหญ่ก่อน โอ้ คันใหญ่ได้ไซส์สวยแล้วครับนี่ ไซส์สวยเลย ครับ คันใหญ่ คันเล็ก มีไซส์ คันเล็กก็มีไซส์นะฮะไซส์เล็ก พอบอกคันกลางไม่กินนะช็อกเกอร์ก็จัดซะเลย สองตัว หลุด อันนี้อยู่ครับคันนี้อยู่ คันเล็กหลุด ปลาอะไร อุ้ย อืม ตกฝ่ายมานี่มีแต่ไซส์สวยๆนะครับเนี่ย เนี่ย ได้มาอีกตัวติดๆเลยครับ ไซส์สวยๆนี่ สวยมาก เมื่อกี้ลืมกดวิดีโอนะครับลืมกดอัด นี่ครับได้ไซส์สวยอีกแล้ว เดี๋ยวก็จะทยอยเก็บเบ็ดแล้วครับ เมื่อกี้กดถ่ายไม่ทัน ดึงคันพุ่งเลย ว้าว โทฟี่วันนี้ครับ โอ้ดูไซส์ โอ้เทียบกับมือ กี้ดึงคันพุ่งเลย ไม่ได้เปิดกล้อง โอ้ยไซส์สวยครับ ส่งท้าย นี่ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ครับสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้ครับตอนนี้บ่ายสองแล้ว อ่าผลงานของ มันหมูหมักรสดีนะครับ ก็หมักไว้สองอาทิตย์เอ้ยไว้หนึ่งอาทิตย์ ก็สรุปว่ากินดีนะครับสองอาทิตย์ เดี๋ยวเราไปดูผลงานดีกว่าครับว่าวันนี้เราได้มากน้อยขนาดไหน นี่นะครับผลงานวันนี้ โอ้ ได้เยอะนะครับผลงาน ดูด้านในดีกว่าฮะ นี่เห็นไหมครับ ได้เยอะอยู่ ก็ ถ้าใครอยากลองก็ลองดูนะครับมันหมูหมักรสดี ผมว่าหมักไว้หนึ่งอาทิตย์ กินปลากินดีนะครับ สำหรับวันนี้คงพอแค่นี้ สำหรับคลิปหน้าจะไปไหนนั้นน่าจะต้องหลังปีใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็คงไม่ไม่ได้มาตก ก็ขอขอบคุณนานาที่รับชมนะครับ อย่าอย่าลืมกดอ่า subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ